สวัสดีค่ะ มาดูต้นนี้กัน ลูกดกใหญ่มาก น้ำหนักดี ผิวสวย มาดูต้นกันนะคะ แบะฉีกหมดแล้วค่ะ มีหักข้างบน รับน้ำหนักไม่ไหว มีหักนะคะ มีหัก กิ่งนี้เอ็นมาแล้วนี่ค่ะ อันนี้เริ่มโตมากเลย ลูกใหญ่ไว้ดก นี่ค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆสวนด้วยกันเนาะ นี่ค่ะ มีกิ่งหักค่ะ กิ่งหักจากข้างบนเลยค่ะ ค้ำไม่ทันเลยค่ะ คนงานค้ำไม่ทัน ดกมาก ดกมาก ลูกโต ลูกโตนะคะ ลูกโตมากๆ แล้วใบก็สดใส เขียว ใช้บีซอยลงดิน บวกกระปุ๋ยค่ะ 12 กิโลครึ่ง ต้นนี้ก็หักล้มค่ะ ไม่ไหว ต้นนี้ฉีกเลยค่ะ ฉีกเลยค่ะ น้ำหนักดีมาก คนงานทำงานไม่ทันเลยนะคะ เพราะว่าลำไยมันดก ต้องขึ้นไปตัดไม้เอง หักหลายต้นค่ะ ประมาณ 20 กว่าต้น ฉีก แต่งไม่ทันด้วย คนงานทำงานไม่ทัน แปลงนี้มันเยอะค่ะ 2,000 ต้น